มีคนที่ใช้ แอปพลิเคชัน X หรือว่า Twitter นะครับก็ได้เผยแพร่คลิปของผู้ใช้บริการเครื่องบินที่เดินทางจากจังหวัดเชียงรายไปลงที่จุดหมายปลายทาง แล้วปรากฏว่าประเด็นปัญหามันอยู่ที่ในระหว่างที่นั่งโดยสารอยู่บนเครื่องเนี่ยไปเห็นผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างๆเป็นผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่งผู้หญิงเนี่ยใส่เสื้อสีชมพูสวมแว่นตาแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยกำลังสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่บนเครื่องบินเขาเลยต้องโพสต์เลยถ่ายภาพแอบถ่ายภาพมานะแล้วก็มาโพสต์บอกว่าฝากดูหน่อย
อืม อืม ค่ะ โอ้โฮ
ฝากคลิปนี้หน่อย
อันนี้น่ากลัวมาก
กำลัง กำลังดูดบุหรี่ไฟฟ้าบนเครื่องบิน
อืมอืม
ไม่รู้ว่าสนามบินปล่อยผ่านมาได้ยังไงนาวาอากาศตรีสมชนกเทียมเทียบรัฐซึ่งเป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายบอกเลยนะฮะบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
เออการดูแลด้านความปลอดภัยเนี่ยเขาต้องตรวจค้นวัตถุต้องห้ามบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆก็ถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
ในกระบวนการตรวจค้นของทางสนามบินมีโอกาสที่บุหรี่ไฟฟ้าจะหลุดลอดขึ้นไปบนเครื่องได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
มันมันทำจากพลาสติก